อุ้มหลานมาเลี้ยงที่ไทยหายไปเกือบ 10 ปี ล่าสุดคริสตี้ กิ๊บสัน อดีตนักร้องคู่โจนัส แอนเดอร์สันหนีแต่งเงียบที่เมืองนอก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวที่ใครหลายคนชื่นชอบมากๆ อย่างคริสตี้ กิ๊บสัน เธอเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำ โดยมีชื่อเสียงจากการขับร้องเพลงลูกทุ่งและหมอลำและโดดเด่นในฐานะชาวต่างชาติที่ขับร้องเพลงไทยเพราะเธอนั้นย้ายมาอยู่ในประเทศไทยและหัดร้องเพลงลูกทุ่งตั้งแต่เล็กโดยแจ้งเกิดและมักร่วมงานดนตรีกับคณะนักแสดงและวงดนตรีของโจนัส แอนเดอร์สัน ปัจจุบันคริสตี้อายุ 44 ปีเกิดเมื่อวันเสาร์ 28 พฤษภาคม 2521 1978 ที่เนเธอร์แลนด์ มีเชื้อสายอังกฤษดัตช์ครอบครัวได้ย้ายมาพำนักที่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยเมื่ออายุเพียง 6 ปี และมีโอกาสเรียนรู้วัฒนธรรมดนตรีลูกทุ่งและหมอลำของไทย โดยหากใครติดตามชีวิตของเธอนั้นก็จะพบว่าเธอเองตอนนี้ได้ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายอยู่ที่เมืองไทยกับครอบครัวซึ่งเป็นภาพที่น่ารักมากๆ เมื่อสาวคริสตี้ได้มีบทในฐานะคุณป้าที่มีหลานสาวฝรั่งหัวทองออกมาให้ได้ชื่นชม และเธอเองก็ไม่วายที่จะสอนความเป็นไทยให้หลานสาวโดยเธอเองพาหลานสาวมาเลี้ยงที่เมืองไทยและใช้ชีวิตอย่างไทยๆ ไม่ว่าจะพาเข้าวัดทำบุญ ฝึกเล่นเครื่องดนตรีไทยอย่างระนาดและการไปให้อาหารปลา เรียกว่าเป็นกิจกรรมป้าหลานที่น่ารักมากๆ โดยก่อนหน้านี้เรียกว่าเป็นข่าวดีเมื่อสาวคริสตี้ได้เข้าวิวาห์กับเดวิด อาร์โนลด์ วัย 43 ปีที่ประเทศอังกฤษ โดยเป็นการจัดงานง่ายๆและอบอุ่น มีเพียงครอบครัวของทั้งสองคนที่มาร่วมงานเท่านั้น ทั้งนี้คริสตี้เองรู้จักกับฝ่ายเจ้าบ่าวมากว่า 20 ปีก่อนทั้งสองคนคบหาดูใจกันช่วงเรียน ก่อนที่จะเลิกรากันไปคริสตี้เองมาทำงานในวงการบันเทิงไทย จนกระทั่งเมื่อ 3 ปีก่อนทั้งคู่ก็ได้มาเจอกันและตกลงคบหาจนแต่งงาน ส่วนเรื่องการมีทายาทนั้น ตอนนี้คริสตี้เองยังไม่อยากมีขอทำงานในวงการบันเทิงไทย ยังไม่ทิ้งไปไหนและยังอยากร้องเพลงและบินไปกลับไทยอังกฤษอยู่ เรียกได้ว่าไม่ลืมเมืองไทยที่รักมากนั่นเอง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ